ลูกรักบอสช่องวัน เปิดโฉมหน้าพระเอกหนุ่มมากฝีมือ ลูกรักช่องวัน เล่นเรื่องไหนปังทุกเรื่อง เรียกว่าเป็นนักแสดงหนุ่มหล่อที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคนในวงการ สำหรับก้อง วิทยา เทพทิพย์ นักแสดงทางช่องวัน 31 ที่ละครเรื่องล่าสุด พนมนาคา เจ้าตัวยังได้รับบทเป็นหนูพุก ซึ่งตัวละครเรื่องนี้ยังได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนๆได้ไม่น้อยเลยทีเดียว แถมเรตติ้งพุ่งกระฉูด ถึงแม้ว่าใกล้จะถึงตอนอวสานแล้วก็ตาม สำหรับหนุ่มก้องได้ก้าวเข้าสู่วงการจากการถ่ายแบบโฆษณาเล่น MV ซึ่งในตอนนั้นต้องบอกว่าเป็นการลองพิสูจน์ตัวเองดู หากทำแล้วไม่ใช่ตัวตนของเขาก็จะไม่ฝืน จนกระทั่งต่อมามีโอกาสได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดช่องวัน 31 มีงานละครมาแล้วหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ไหมมัจจุราช จิตสังหาร สี่เทพผู้พิทักษ์ ซึ่งด้านชีวิตส่วนตัว ก้อง วิทยาใช้ชีวิตมากับย่าทวดที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก เจ้าตัวยอมรับว่าตอนเด็กๆดื้อมาก จนมีโอกาสได้บวชเรียนศึกษารสพระธรรม ทำให้ตัวเองเป็นคนดีได้อย่างทุกวันนี้